สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังกำลังอยู่กับรายการ Talk It Out กับผมดำรงฤทธิ์ยอดชลูดเจ้าพนักงานศาลยุติธรรมปฏิบัติการสำนักงานเลขานุการคณะกรรมการวินิจฉัยชี้ขาดอำนาจหน้าที่ระหว่างศาลเช่นเคย วันนี้เป็น episode ที่ เจ็ด กันแล้วนะครับ ใน episode ที่ หก นั้นนะครับ เราได้คุยกับแขกรับเชิญคือท่านพลโทอรรถพลแผ้วพานชน หัวหน้าสำนักตุลาการทหารและตุลาการพระธรรมนูญ หัวหน้าศาลทหารสูงสุดนะครับ แล้วก็ได้รู้จักกับศาลทหารในเบื้องต้นไปแล้วนะครับ ใน episode นี้นะครับเรามีตัวอย่างคดีที่น่าสนใจ ซึ่งเป็นกรณีที่มีการโต้แย้งเขตอำนาจศาลมาสู่คณะกรรมการวินิจฉัยชี้ขาดอำนาจหน้าที่ระหว่างศาลเพื่อให้คณะกรรมการนั้นมีคำวินิจฉัย เอามาเล่าให้ท่านผู้ฟังทุกท่านเป็นตัวอย่างเรื่องของอำนาจศาลทหารนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านพลโทอรรถพลแผ้วพานชน หัวหน้าสำนักตุลาการทหาร และตุลาการพระธรรมนูญหัวหน้าศาลทหารสูงสุดอีกครั้ง ท่านยังอยู่กับเราเพื่อมาให้ความรู้จากคำวินิจฉัยที่ผมจะได้เล่าให้ฟังนะครับ ท่านครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ท่านครับวันนี้มีคำวินิจฉัยนะครับของคณะกรรมการวินิจฉัยชี้ขาดอำนาจหน้าที่ระหว่างศาลเนี่ยเรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ระหว่างศาลยุติธรรมกับศาลทหารนะครับคือคำวินิจฉัยชี้ขาดอำนาจหน้าที่ระหว่างศาลที่ สิบทับสองห้าหกสี่ นะครับซึ่งข้อเท็จจริงในเรื่องนี้เนี่ยคือขณะที่กระทำผิดเนี่ยจำเลยเป็นนายทหารประทวนประจำการนะครับจำเลยเสพเมทแอมเฟตามีนแล้วขับรถยนต์ไปตามถนนสาธารณะ แล้วในรถยนต์ที่จำเลยขับก็ยังมีเมทแอมเฟตามีนที่ตำรวจเนี่ยตรวจพบอีกเจ็ดสิบสี่เม็ดนะครับ นอกจากนี้ยังมีปืนแล้วก็กระสุนปืนอยู่ด้วยนะครับ อัยการศาลมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยขอให้ศาลลงโทษตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองแล้วก็ที่แก้ไขเพิ่มเติม แล้วก็จะมีพระราชบัญญัติมาตรการในการปราบปรามผู้กระทำผิดเกี่ยวกับ ยาเสพติดพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ด้วยแล้วก็จะมีพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบสองและที่แก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดดอกไม้เพลิงและสิ่งเทียมอาวุธพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ และยังขอให้ศาลเนี่ยริบยาเสพติดให้โทษของกลางที่เหลือจากการตรวจพิสูจน์แล้วก็ขอให้รับของกลางในคดีนี้เองนะครับ ทีนี้จำเลยเนี่ยก็ขอเอ่อก็ได้ยื่นนะครับ คำร้องโต้แย้งเขตอำนาจศาลว่า จำเลยเนี่ยถูกปลดออกจากราชการไปแล้วนะครับจำเลยจึงไม่ใช่บุคคลที่อยู่ในอำนาจของศาลทหาร คดีนี้จึงอยู่ในอำนาจของศาลยุติธรรมนะครับแต่ทีนี้เนี่ย ในเรื่องนี้กรรมการวินิจฉัยชี้ขาดอำนาจหน้าที่ระหว่างศาลเนี่ยนะครับ ก็คณะกรรมการเนี่ยได้วินิจฉัยนะครับว่าคดีนี้อยู่ในเขตอำนาจของศาลทหารนะครับ จึงอยากให้ท่านเนี่ย ได้กรุณาให้ความเห็นเรื่องนี้นะครับว่าเป็นเป็นเรื่องเกี่ยวกับศาลทหารได้อย่างไรแล้วก็ เพื่อให้ท่านผู้ฟังได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นครับท่าน
ครับขอบคุณครับคุณต้นครับ
ครับ
ในการที่คณะกรรมการจะพิจารณาว่าคดีนี้เนี่ยนะครับอยู่ในอำนาจของศาลยุติธรรมหรือศาลทหารนั้นเนี่ย
ครับ
ต้องพิจารณาเขตอำนาจของศาลนะครับตามกฎหมายที่ใช้บังคับอยู่ในขณะฟ้องคดีนะครับ
อืม ครับ
ในเรื่องนี้พระราชบัญญัติธรรมนูญศาลทหารพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด มาตรา สิบสาม นะครับ
ครับ
บัญญัติไว้เลยนะครับว่าศาลทหารเนี่ยมีอำนาจพิจารณาพิพากษาวางบทลงโทษ ผู้กระทำผิดต่อกฎหมายทหารหรือกฎหมายอื่นในทางอาญา
ครับ อืม
ในคดีซึ่งผู้กระทำผิดเป็นบุคคลที่อยู่ในอำนาจศาลทหารในขณะกระทำผิด
ครับ
นะครับ และมีอำนาจสั่งลงโทษบุคคลใดๆที่กระทำผิดฐานละเมิดอำนาจศาลตามที่บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยจากบทบัญญัติดังกล่าวเนี่ยเราจะเห็นได้ว่านะครับ
อืม
เจตนารมณ์ของกฎหมายในการจัดตั้งศาลทหารแยกต่างหากจากศาลพลเรือนเนี่ย
ครับ
ก็เพื่อให้บุคคลผู้อยู่ในอำนาจศาลทหารที่กระทำผิดต่อกฎหมายทหารหรือกฎหมายที่มีโทษในทางอาญาเนี่ยนะครับ
ครับ
ต้องได้รับการพิจารณาคดีที่ศาลทหาร
อืม
อันเป็นการยึดหลักเขตอำนาจศาลเหนือตัวบุคคลผู้กระทำความผิดนะครับ
ครับ
เพราะเป็นการยกเว้นอำนาจศาลยุติธรรมไว้นะครับซึ่งเป็นศาลพลเรือนไม่มีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีอาญาซึ่งผู้กระทำผิดเป็นบุคคลที่อยู่ในอำนาจศาลทหาร
อืม ครับ
ในขณะกระทำผิด
อืม
นะครับ
ครับ
โดยการพิจารณาว่าคดีจะอยู่ในอำนาจพิจารณาพิพากษาของศาลทหารหรือไม่เนี่ย
ครับ
ก็ต้องพิจารณาในขณะที่จำเลยกระทำความผิดนะครับ
ครับ
ว่าจำเลยเป็นบุคคลที่อยู่ในอำนาจศาล ทหารหรือไม่
ครับ
หากขณะกระทำผิดเนี่ยจำเลยเป็นบุคคลที่อยู่อยู่ในอำนาจศาลทหารเนี่ย
ครับ
คดีย่อมอยู่ในอำนาจศาลทหาร
อืม
นะครับ เมื่อคดีอยู่ในอำนาจพิจารณาพิพากษาของศาลทหารมาตั้งแต่ต้นเนี่ย
ครับ
แม้มีเหตุเหตุเกิดขึ้นในภายหลังนะครับเหตุใดเกิดขึ้นในภายหลังก็ย่อมไม่ทำให้
ครับ
อำนาจพิจารณาพิพากษาคดีนั้นเปลี่ยนแปลงไปนะครับ
ครับ
เอ่อเมื่อคดีนี้จำเลยได้กระทำผิดในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ครับ
ซึ่งซึ่งขณะนั้นเนี่ยจำเลยกระทำผิดเนี่ยนะฮะจำเลยยังมีสถานะเป็นข้าราชการทหารเป็นข้าราชการทหารอยู่
อืม
นะครับ
ครับ
จึงถือว่าเป็นบุคคลที่อยู่ในอำนาจศาลทหารตามพระราชบัญญัติธรรมนูญศาลทหารมาตรา สิบหก วงเล็บสามนะครับ
ครับ
คดีนี้จึงอยู่ในอำนาจพิจารณาพิพากษาของศาลทหาร
ครับ
แม้ต่อมาจำเลยถูกปลดออกจากราชการ
ครับ
โดยคำสั่งให้มีผลย้อนหลังในวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ
ครับ
ซึ่งเป็นวันก่อนที่ก่อนวันที่จำเลยกระทำผิดก็ตามนะครับ
ครับ
ก็ไม่ได้ทำให้คดีที่อยู่ในอำนาจ พิจารณาพิพากษาของศาลทหารนั้นเปลี่ยนแปลงไปครับ
ครับ สรุปก็คือคดีนี้ยังอยู่ในอำนาจพิจารณาพิพากษาของศาลทหารเหมือนเดิมเนื่องจากขณะที่ฟ้องคดีเนี่ยนะครับแล้วก็ขณะที่กระทำความผิดนั้นนะจำเลยเป็นบุคคลที่อยู่ในอำนาจของศาลทหารใช่ไหมครับท่าน
ถูกต้องแล้วครับ
โอเคครับ วันนี้นะครับต้องขอกราบขอบพระคุณท่านหัวหน้าสำนักตุลาการทหารนะครับเป็นอย่างมากเลยครับที่กรุณามาให้ความรู้ในเรื่องการพิจารณาเขตอำนาจศาลทหาร แล้วก็ศาลยุติธรรมกับเรานะครับ กับตัวอย่างคดีที่เข้าใจได้ง่ายนะครับ วันนี้ ถ้าท่านผู้ชมอยากค้นหาคำวินิจฉัยที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมในลักษณะนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปค้นหาในเว็บไซต์ของสำนักงานเลขานุการคณะกรรมการวินิจฉัยชี้ขาดอำนาจหน้าที่ระหว่างศาลที่ขึ้นหน้าจออยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งอย่างที่ได้บอกไปในตอนที่แล้วว่ามีการแบ่งประเภทคดีไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับท่านอรรถพลกับผมต้องขอลาท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ใน episode หน้าเช่นเคยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ